ตายแล้ว อีเหี้ยนี่ อีสัตว์ น่ะ เป็นได้ละบัดนี้ โอเค อันนั้นจะไปเที่ยวเมืองนอก โอเค อันนี้ก็จะไปเที่ยวเมืองนอก โอเค มึงโอเคโคตรพ่อโคตรแม่มึงบ่ ฮะ อีสัตว์สัว มึงอย่ามาโอเค ติทำท่าเว้าลาวผสมไทย เว้าไทยผสมลาว เว้าลาวผสมอังกฤษ โอ้ย อีส้นตีน อีหมาสีโคตรแม่มึงนี่ มึงว่าหยังแบบนั้น มึงว่ามันชัดเจนคือกูนี่ มึงว่ามันชัดเจนนี่ อ่ะ อีน้ำแบนหมาเอ้ย อีหีน้องใน มึงก็เอาแตดมึงอะเด้ มึงก็เอาแตดลูกมึงอะไปให้ผัวมึงอะเลียแตดลูกมึงอะ ลูกมึงกำลังเป็นสาว มึงกำลังเป็นตาเลีย อายุ 18 ปีน่ะ ผัวมึงกำลังเลียเลยแหละ เลียดีเลยแหละ แตดลูกมึงอะ เลียดีกว่าหีมึง แตดมึงอีก เพราะว่าแตดมึงมันยานแล้ว ผัวมึงบ่อยากเลียหีเลียแตดมึงแล้ว มึงเข้าใจบ่ เออ มึงก็ต้องให้ผัวมึงอะเลียแตดลูกมึงอะแทนหีมึงอะ หีมึงมันเฒ่ามันยานแล้ว มึงเข้าใจบ่ เออ มึงก็ต้องเอาควยบักอันน่ะซบเข้าฮูหีลูกมึงหั่น เออ ถ้าควยบักมันใหญ่แล้วก็เอามีดน่ะแหกเข้าไปหีลูกมึงหั่น เอามีดน่ะแหกเข้าไป เอาสากกระเบือน่ะตำเข้าไปอีก มึงเข้าใจบ่ <laughs> เฮ้ย อีส้นตีน อันเป็นได้บัดนี้